ส่งกำลังใจคุณยายมารศรีเข้าโรงพยาบาล ลูกสาวใจจะขาด ได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้แม่หายไวๆ ให้แม่กลับไปกับลูกเลยไหม แม่อยากกลับบ้าน จุกจนพูดไม่ออก ลูกรักแม่นะ แฟนคลับร่วมส่งกำลังใจ คุณยายมารศรีเข้าโรงพยาบาล อ้อยจิระวดีลูกสาวใจจะขาด ได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้แม่หายไวๆ ขอพรให้คุณแม่หายไวๆ อ้อยจิระวดี ลูกสาวคุณยายมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา โพสต์ทำบุญวันพระตรงกับวันแม่พอดี พร้อมทั้งขอพรให้คุณแม่หายไวๆ กลับมาแข็งแรง กลับบ้านได้ไวๆว่า วันนี้วันพระตรงกับวันแม่ พอดีข้าพเจ้าจิระวดี อิศรางกูร ณ อยุธยา ได้ตักบาตรทำบุญสวดมนต์สำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้ทุกภพทุกชาติ และบรรพบุรุษผู้มีพระคุณ บิดามารดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ ศัตรูผู้คิดร้าย สรรพสัตว์ทั้งหลาย และรวมถึงเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอน้อมนำบุญนี้ให้คุณแม่มารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา และครอบครัวของข้าพเจ้า ผู้มีพระคุณทุกท่าน รวมถึงกัลยาณมิตรทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่มีโรคไม่มีภัยใดๆมากล้ำกลายได้ มีแต่ความสุขความเจริญ มีการงานที่เจริญก้าวหน้า มีโชคลาภ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไป อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ ขอให้คุณแม่หายไวๆ กลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงดังเดิม กลับบ้านได้ไวๆนะจ๊ะแม่จ๋า รักแม่นะก่อนจะโพสต์ภาพคุณยายมารศรี พร้อมทั้งข้อความหัวอกลูกสาวใจจะขาดว่า วันนี้ไปเยี่ยมแม่ แม่พูดว่าให้แม่กลับไปกับลูกเลยไหม แม่อยากกลับบ้าน ลูกสงสารแม่ใจจะขาด หนักจุกจนพูดไม่ออก ได้แต่สวดมนต์ภาวนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาปกป้องรักษาให้แม่ของลูกหายไวๆ จะได้กลับมาบ้านเราไวๆ ลูกรักแม่นะทั้งนี้คนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก แห่ส่งกำลังใจให้กับคุณยายมารศรีได้หายป่วยโดยเร็วด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด